นี่อาจจะเป็นเรื่องเล่าขานที่เกี่ยวกับโปเกมอนที่น่ากลัวเรื่องหนึ่งเลยแหละครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยคือมีชายญี่ปุ่นคนหนึ่งได้ไปตั้งกระทู้ในโฟจัง อารมณ์เว็บพันทิปในบ้านเรานั่นแหละครับ เพื่อถามหาแนวร่วมถึงคนที่รู้จักถึงโปเกมอนแบล็กที่มีโพคาบุธาตุไฟซึทาจะธาตุพืชและมิจูมารุธาตุน้ำใช่ไหมอะไรเหรอไม่ใช่ เกมโปเกมอนลึกลับภาคหนึ่งโดยเขาได้ไปซื้อมาจากตลาดของมือสอง ซึ่งคำอธิบายที่เขาบอกเกี่ยวกับเกมเกมนี้บอกเลยแหละครับ ว่าชวนขวัญผวายิ่งนัก หากดูกันที่เมนูหลัก มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติหรอกนะครับ แถมมันก็ดูไม่ต่างอะไรกับภาค Red Blue หรือว่า Green จะมีก็แค่คำกับภาคที่เขียนกำกับไว้ว่า Black Version ซึ่งเมื่อกดเข้าเริ่มเล่นเกม ทุกอย่างก็ปกติดี จนกระทั่งเราเลือกโปเกมอนคู่ใจเสร็จ เมื่อผู้เล่นได้เปิดดูช่องเก็บโปเกมอน เราก็จะได้พบเจอกับโปเกมอนปริศนาตัวหนึ่งที่ไม่รู้ที่มาที่ไปว่าเข้ามาในกระเป๋าเราได้อย่างไร รู้แค่เพียงว่ามันชื่อ Ghost ที่เมื่อดูจากข้อมูลในโปกิเด็กก็ไม่ทราบว่าเป็นประเภทอะไร แต่ความสามารถพิเศษของมันจะทำให้โปเกมอนทุกตัวที่ต่อสู้ด้วย ไม่กล้าโจมตีใส่ เพราะพวกมันกลัวเกินกว่าจะขยับตัว อีกทั้งท่าที่มีให้ใช้ก็มีแค่ท่าเดียว คือ Curse หรือที่แปลว่าคำสาปซึ่งการใช้ในแต่ละครั้งจะส่งผลให้โปเกมอนที่สู้กับเรา หายไป โดยเมื่อโปเกมอนเหล่านั้นโดนท่า Curse จอจะดับลงชั่วคราว พร้อมได้ยินเสียงกรีดร้องของโปเกมอนเหล่านั้นอีกด้วย แน่นอนแหละครับว่าเมื่อ Ghost เก่งขนาดนี้ การจบเกมในเวลาอันสั้นก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรใช่ไหมล่ะครับ แต่อย่าเพิ่งได้ใจ เพราะเมื่อถึงช่วงบทสรุปส่งท้ายของเกม ที่ผู้เล่นได้บันทึกสถิติทั้งหลายของตัวเองลงบนคอมพิวเตอร์ณหอแห่งเกียรติยศเสร็จ ทันใดนั้น ตัวเกมก็จะตัดภาพมาตอนที่เราอยู่ในวัยชรา พร้อมได้พบเข้ากับเหล่าเทรนเนอร์ที่เราเคยชนะ และในช่วงขณะนั้นเองเช่นเดียวกัน Ghost โปเกมอนคู่ใจของเราจะเข้ามาโจมตีผู้เล่น ซึ่งไม่ว่าเราจะปกป้องกันตัวสักเท่าไหร่ เราก็จะแพ้มันในที่สุด โดยการโจมตีครั้งสุดท้ายของมันก็คือท่าคำสาป และเมื่อเปิดเกมเข้าไปใหม่ เซฟที่เราได้บันทึกไว้จะถูกลบทิ้งไปโดยอัตโนมัติ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องชวนหลอนใช้ <coughs> พอและเสียงธรรมดาดีกว่าใช้ได้เลยแหละนะครับสำหรับเกมที่เรียกว่าโปเกมอน แต่เอาจริงๆต้นฉบับที่เป็นเวอร์ชั่นตลับเกมเนี่ยในตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะหาได้จากที่ไหน แต่หากเป็นเวอร์ชั่น ROM เนี่ยก็อาจจะมีให้ดาวน์โหลดอยู่ เอาเป็นว่าฟังกันขำๆแล้วกันนะครับ อย่าจริงจังอะไรมาก เพราะถ้าคิดเยอะจนเกินไปเนี่ยระวังนะครับ
จะเครียดเปล่าๆ